ข้อความจากผู้บัญชาการแอนโดรเมดา สวัสดีเราได้ช่วยเหลือโลกในหลายด้านทั้งการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมสุขภาพและสังคมโดยทั่วไปด้วยความช่วยเหลือจากคำสั่งพิเศษความช่วยเหลือทางเทคโนโลยีโปรแกรมเมอร์นักพันธุศาสตร์สถาปนิกเพื่อกำหนดค่าออกแบบสร้างและโครงการใหม่ของโลกไกอา เราเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นสู่มิติที่ ห้าดี ที่ซึ่งทุกสิ่งจะเป็นความปรองดองความสงบสุขความเงียบสงบความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นอยู่ที่ดีโดยมีความรักแสงสว่างและความสุขเข้ามาแทนที่ ทุกครั้งที่มนุษย์ตื่นขึ้นสู่ความเป็นพระเจ้าความถี่ของเขาจะเพิ่มขึ้นและเช่นเดียวกันความถี่การสั่นสะเทือนของโลกจะเพิ่มขึ้นรวมเป็นหนึ่งและเพิ่มพลังงานจนถึงระดับที่ความหนาแน่นหรือความมืดทั้งหมดของโลกกระจายไป เพื่อให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับควอนตัมลีปนี้พวกเขาต้องคำนึงถึงคือ เปลี่ยนจากคาร์บอน หกร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นร่างกายเป็นวัตถุที่หนาแน่นและเป็นพลังงานที่ต่ำอาหารของพวกมันนั้นประกอบด้วยอาหารแปรรูปเนื้อสัตว์ไขมันอาหารที่มีข้าวสาลีกลูเตนไส้กรอกน้ำอัดลมสารให้ความหวาน ของร่างกายให้กลายเป็นเป็นซิลิคอน เก้าเก้าเก้า คือร่างกายที่มีอาหารประกอบด้วยผักผลไม้อาหารที่มีโฟตไนส์ทั้งหมดรวมทั้งน้ำที่มีโฟตไนส์ โลกกำลังชำระและทำความสะอาดตัวเองเช่นเดียวกับร่างกายมนุษย์ต้องเริ่มกระบวนการชำระล้างและทำความสะอาดสิ่งมีชีวิต มีหลายตัวแปรในกระบวนการขึ้นสวรรค์นี้ หนึ่ง ผู้ที่ลงนามหรือตกลงที่จะอยู่ในโลกเก่าสามมิติสามมิติและจบประสบการณ์หรือไปยังดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายกับดาวเคราะห์โลกดวงนี้แต่เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุง สอง ผู้ที่ต้องการอาศัยอยู่ในมิติที่ ห้าดี สาม ผู้ที่กลับไปสู่ต้นกำเนิดครอบครัวกาแล็กซี่ สี่ ผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดไปยังแหล่งที่ไม่กลับมาเพื่อดำเนินการพัฒนาทดลองและเรียนรู้ทั้งหมดในขั้นตอนเหล่านี้ โปรดจำไว้ว่าทุกอย่างเป็นกระบวนการ การทำความสะอาดและการทำให้บริสุทธิ์ของโลกไกอา การตื่นขึ้นของมนุษยชาติการก้าวกระโดดควอนตัมสู่มิติที่ห้าหรือห้ามิติการทำให้บริสุทธิ์ของชนชั้นสูง การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทุกอย่างต้องมีกระบวนการและการเปลี่ยนแปลง สิ่งสำคัญคือต้องลดโปรแกรมตัวเองจากรูปแบบทางจิตที่ได้รับการปลูกฝังผ่านสื่อ ความกลัวทำให้คุณอ่อนแอและง่ายต่อการจัดการและควบคุมจิตใจของคุณ ให้ออกจากความกลัวปรับปรุงนิสัยการกินของคุณเข้าใกล้โลกไกอาหรือโลกแม่ธรณี กายา Mother Earth มากขึ้นออกจากความผิดพลาดหรืออัตตาอีโก้เหล่านั้นที่รังแต่จะทำให้คุณเสียสมาธิและมันไม่อนุญาตให้คุณเชื่อมต่อกับพระเจ้าของคุณ ให้คุณออกจากความกลัวและเสริมพลังให้ตัวเอง คุณคือแสงสว่างในยานพาหนะหรือร่างกาย ซึ่งแต่ละคนใช้ชีวิตตามประสบการณ์ของมนุษย์จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เราอยู่กับคุณทุกคนจากผู้บัญชาการแอนโดรเมดาผ่านแมเรียมคริสติน่าพาราช่องทางแห่งแสงระหว่างสวรรค์และโลก แปลโดยบูสเดย์